คือไปมานะเรื่องคุณทักษิณก็เงียบๆนะส่วนใหญ่เนี่ยข่าวที่ออกมาพักหลังๆเนี่ยจะเป็นความเคลื่อนไหวที่ลันลาของคุณทักษิณไงแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยพอดวงมันจะแบบนะ
อ้าวเห็นไหมสุดท้ายเชื่อเรื่องดวง
<laughs> ไม่คือดวงมันจะมีปัญหานะมันก็จะมีปัญหาแบบเข้ามาแบบ อยู่ดีมาขอออกนอกประเทศอย่างเงี้ยอยู่ดีกรรมการสิทธิ์เนี่ยมาตรวจสอบเนี่ย และการตรวจสอบเนี่ยว่าไปนะถ้าจะเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยสามารถเอ่ยชื่อได้เลยนะแต่ละคนเนี่ยที่จะโดนเนี่ยเพราะว่า กรรมการสิทธิ์เนี่ยนะเขาให้ตรวจสอบใช่ไหมเรือนจำพิเศษกรุงเทพใช่ไหมโรงพยาบาลตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคือเขาใช้คำว่าผู้ที่เกี่ยวข้องที่เข้าข่ายว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณแล้วก็
ค่ะ
เป็นบุคคลที่อาจจะเป็นผู้ที่กระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยหรือว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งราชการน่ะให้กับปปช.ตรวจสอบแล้วเขาไม่ได้ยื่นให้ปปช.เท่านั้นนะเขายื่นให้แพทยสภา ยื่นให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยตรวจสอบด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยบุคคลเนี่ยต้องถูกตรวจสอบเนี่ยจริงๆเนี่ยปรากฏชื่อออกมาชัดเจนแล้วนะว่าเป็นใครบ้างก็จะเป็นแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจในช่วงที่คุณทักษิณเนี่ยเข้ารับการรักษาตัวซึ่งแพทย์ใหญ่ท่านนี้นะ ได้รับการ ขึ้นจากตำแหน่ง เป็นนายแพทย์ใหญ่เนี่ยขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ซึ่งปกติโดยทั่วไปแล้วอ่ะ
คือ เออ
คือคน
เขาจะไม่ได้ไปหรอก
ใช่ คือส่วนใหญ่คนจะต้องอยู่ในไลน์เนาะทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยเนี่ยคือคนต้องอยู่ในไลน์ที่จะได้ขึ้นเนี่ยแต่นี่คือเป็นปรากฏการณ์อะที่นายแพทย์ใหญ่ได้เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.
เข้าใจว่า ใช่ค่ะเข้าใจว่าไม่เคยมีค่ะ ถ้าหากพี่เด้งเข้าไปดูในโซเชียลเขาจะเรียกกันว่าอวยยศค่ะ
<laughs> อวยยศ <laughs> ละ
<laughs> ได้รับการอวยยศทันที
ครบุพเพเลยเนี่ย <laughs> ได้รับการอวยยศ
<laughs>
และอีกคนหนึ่งที่จะต้องเจอสอบเนี่ยนะคือ รองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
อ้าวทั้งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยเหรอคะ
ใช่อ่ะก็รับผิดชอบอ่ะ รับผิดชอบไง
แล้วท่านนี้ได้อวยยศหรือยังคะ
ไม่รู้ท่าทางคงได้ขึ้นเป็นนายแพทย์ใหญ่แทนมั้ง และอีกคนหนึ่งคือผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในช่วงที่คุณทักษิณเนี่ยต้องย้ายอ่ะ จากโรงพยาบาลเนี่ยจากในโรงพยาบาลราชทัณฑ์อ่ะจากในคุกอ่ะไปที่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยนะมีชื่อแล้วนะแต่ไม่อยากเอ่ยอ่ะ <laughs> ไม่อยากเอ่ยชื่อขอเว้นเอาไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าใครเนี่ยต้องโดนตรวจสอบกันบ้าง เพราะว่าโอ้โหคือกรรมการสิทธิ์อ่ะเขาแจงละเอียดมากเลยนะว่าเพราะอะไรเพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ
คือไปถึงโรงพยาบาลในเมื่อคุณป่วยหนักขนาดนั้นต้องเข้าห้อง ICU ทำไมถึงไม่เข้าห้อง ICU
อือหือ
แล้วไปไว้ที่ห้องรับรองพิเศษเนี่ยแล้วอยู่ตั้ง181วัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คืออาการเนี่ย มาเห็นชัดเจนตอนที่คุณทักษิณเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วคือวันที่18กุมภาพันธ์เนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยคือก็เห็นคุณทักษิณเองก็ร่างกายปกติดีทุกอย่าง ทำไมไม่ให้คุณทักษิณเนี่ยกลับไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือว่าไม่ได้กลับมาทำไมถึงไม่ให้กลับไปที่เรือนจำก็เลย
คือ จริงๆแล้วเขาก็พยายาม save หมอพอสมควรนะพี่เด้งตอนที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
อืม อืม อืม
หนึ่งใส่ที่ดามคอ
อืม
สองห้อยแขน
อืม
ใส่ที่ดามคอมาใส่ปลอกตรงนี้นะคะเฝือกอ่อนที่คอ
แต่มันไม่ได้ป่วยวิกฤตไง
แล้วก็ห้อยแขนมา
อืม
วันนั้นเนี่ยอันจัดรายการอันก็บอกว่าเนี่ยคือไม่ใช่อุปกรณ์
อืม
ทางด้านสุขภาพ
อืม
แต่เป็นเครื่องมือ save หมอค่ะ
อืมอืม
นี่คืออุปกรณ์ save หมอกับ save ราชทัณฑ์
อืม
ใส่เฝือกมาหน่อยนึงคอบ้างแขนบ้าง
อืม อืม
ยังไม่รอดเลยค่ะ
อืม
เพราะอะไรวันรุ่งขึ้นก็ไปรายงานตัวที่อัยการด้วยนะคุณต้น
อืม
พี่เด้ง
อืม
ไปรายงานตัวที่อัยการนั่นก็พยายาม
อืม
save อัยการ
อืม
ไม่ได้ให้มาที่บ้าน
อย่างอัยการก็บอกป่วยหนักไง จำได้ไหม
ใช่
อืม
ก็ไม่ใช่ save นี่นะ
อืม
เข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
ไปหาบอกใช่ท่านแทบไม่มีเสียงเลย
อืม
ดูจากอาการท่านเนี่ยใช่ไหมคะหมอยังไม่พูดขนาดนั้นเลยค่ะ
อืม อืม
อัยการบอก
อืม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ก็ เชิญค่ะ
ที่รู้มาจากคุณทักษิณไม่ใช่รู้มาจากคุณทักษิณรู้จากคนใกล้ชิดคุณทักษิณคุณวรชัยเหมะบอกเอาไว้แล้วอีกคนหนึ่งซึ่งใกล้ชิดคุณทักษิณน่ะจริงๆแล้วคุณทักษิณมีกำหนดนะ มีกำหนดที่จะแถลงข่าวใหญ่หลังจากที่ได้รับการพ้นโทษ นี่การพ้นโทษเลื่อนไปแล้ววันที่31เนี่ยบอกเหมือนกันเลย2คนว่าคุณทักษิณเนี่ยเตรียมจะแถลงข่าวใหญ่
ค่ะ
ไม่รู้แหละ เนี่ย
จะกล้าเหรอ
แต่มีคนบอกไว้2คนน่ะ คนใกล้ชิดอ่ะ ที่เจอคุณทักษิณบ่อยๆอ่ะ กับคุณวรชัยเหมาบอกตรงกันเลยว่าเนี่ยพอพ้นโทษปุ๊บเนี่ยคุณทักษิณจะแถลงข่าว
เขาบอกก่อนที่คุณทักษิณจะไม่ได้ไปดูไบหรือหลังจาก
ใช่ใช่บอกก่อน
แล้วหลังจากนี้คะ
ก็นั่นน่ะสิก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแผนอะไรยังไงหรือเปล่าไง
พี่เด้งดูไลน์ซิคุณวรชัยส่งไลน์มาบอกว่ายกเลิกแล้วมั้ง
แสดงว่า <laughs> เนี่ยคืออย่างน้อยนี่แสดงว่าคือคุณทักษิณเนี่ยเขากำหนดเอาไว้แล้วว่าเขาจะต้องอะไรทำอะไรอะไรอะไรบ้างอะ แต่อันเนี้ยเหตุการณ์นี้มันก็คงเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าไง ซึ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะอีกเมื่อ ก่อนหน้านี้คือปกติมันจะต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยออกมาแต่ไม่มีอ่ะ เนี่ย มันก็เลยต้องเปลี่ยนแผน อืม
กรรมการสิทธิ์
อืม
ออกเรื่องนี้มา เมื่อวานนี้เห็นโฆษกของโรงพยาบาลตำรวจ
อืม อืม
พี่เด้งเห็นไหมคะ
ไม่เห็น
สวยๆเลยอ่ะ
เออเออไม่เห็น
โฆษกโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ออก
อ๋อหลังๆเออใช่เขาก็จะออกมาแถลงอยู่บ่อยๆตอนช่วงคุณทักษิณ
เขา เขาก็ออกมาแถลงเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลตำรวจของเขาเนี่ย
อืม
ดูแลคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
อืม
ไม่ได้ว่าให้สิทธิพิเศษอะไรกับคุณทักษิณค่ะแล้วก็มั่นใจว่าการที่ดูแลคุณทักษิณเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็ดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
อืม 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 อืมอืม
พี่เด้ง
อืม
ค่ะ แต่ว่า
ดูเหมือนว่าหลังจากคุณทักษิณเนี่ยจะมีเคสอีกเคสหนึ่งนะ
ก็ไม่ได้มี ค่ะ
ที่ออกมาจากเรือนจำเหมือนกันน่ะ คดีที่เป็นนักธุรกิจใหญ่อะก็จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันจำไม่ได้ว่าใคร
ก็นี่ พวกสตั๊กพวกอะไรเนี่ยฮะหุ้นมออะไรเนี่ยฮะ
เออใช่ใช่ใช่ เออเออเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันเลย
เสียอะไรนั่นน่ะ
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่โรงพยาบาลตำรวจนะคะพี่เด้ง
อืมอืม
ระดับผู้ใหญ่มากๆเลย
อืม
พูดเลยก็แล้วกัน
อืม
ไปโรงพยาบาลรามาทีไรเจอเสียเปียงทุกที
เหรอ <chuckles> แล้วเป็นไงอะเวลาเจอ มีคนล้อมมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไหม
ซื้อขนมไปเยอะมาก
คืออะไร
เขาซื้อขนมไปโรงพยาบาลเยอะมาก
เหรอ
ไม่รู้ใครซื้อไปให้
อืม <chuckles> อะไรเนี่ย <chuckles>
มีขนมติดมือไปเยอะมากเวลาไปโรงพยาบาล
อืม เขาออกจากเรือนจำหรือยัง
เขายังเป็นนักโทษอยู่ค่ะ
เออเพราะว่าจำได้มันเป็นประเด็นออกมาก่อนหน้าเนี้จำได้ไหมที่บอกได้รับ พระราชทานอภัยโทษสมัยตอนคุณสมศักดิ์อะเป็นน้ำตรีอะ
เอาเป็นว่าช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ไปทีไรเจอทุกทีค่ะ
อืม
น่าจะพักอยู่ที่นั่นด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าลื้อจริงๆหลายโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ค่ะ
<chuckles>
ทีนี้กลับมาคุยกันว่าสิ่งที่เกิดกับคุณทักษิณก็คือ
อ่า อืม
1ไปดูไบก็ไม่ได้
อืม
2กรรมการสิทธิ์
อืมเจอกรรมการสิทธิ์อีก
ชี้มูลออกมาแบบนี้
อืม
แล้วก็ส่งไปที่ปปช.
อืม
แล้วก็คงจะสร้างความเดือดร้อนให้กับข้าราชการ
อืม
ระดับสูง ไม่ว่าจะสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งสังกัดเป็นต้นสังกัดของโรงพยาบาลตำรวจ
อืม อืม
หรือว่ากรมราชทัณฑ์
อืม
อะไรชื่ออะไรอะคะที่เป็นนั่งแถลงข่าวเครียดๆคนหนึ่งอะ อธิบดีราชทัณฑ์อะ
คุณสาการ
นั่นจะโดนด้วยไหม
อธิบดีอะสาการ
นั่น จะโดนด้วยไหมฮะ เพราะแกแถลงทุกครั้งเลยนะคะ
อืม นะคุณสาการอะที่ได้โดนย้ายมาจากรองปลัดอะมาเป็นเนี้ยคือแกอยากอยู่เป็นอธิบดีอืม
มาทำงานเนี้ย มาทำงานเนี่ย
อืม
แกอยากเป็นเหรอคะมันเหนื่อยนะคะ
อืม
ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ2จ็อบนี้
อืม
มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรตามมาค่ะ
อืม
เพราะมันเป็นสัญญาณสำคัญนะพี่เด้ง
และอย่าลืมวันที่19อีกนะวันที่19เนี่ย ต้องมีการไต่ คือเขาเรียกอะไรอ่ะเขาใช้คำอะไรอ่ะ
ตรวจพยานค่ะ
เออเออนั่นแหละคดีมาตรา112อืม แล้วคุณทักษิณต้องไปศาลวันที่19เนี่ย อืม
สองจ็อบเนี้ยพี่เด้งมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณทักษิณรู้นะ
อืม อืม
คนที่เคยคิดว่าแบบคุณทักษิณทำอะไรก็ได้ในประเทศไทยยังไงก็ได้ไม่ต้องอนุสักนิดนึงไม่ต้องเข้าเรือนจำอะไร
อืม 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 อืม
พอมาเจอตรงนี้เข้าไปเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณ <laughs> รู้สึกเปล่าไม่รู้แต่คนที่เคยพูดคำนี้รู้ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันไม่มีอะไรง่ายหรอก
สิงหา เริ่มยังไงยังไงซะแล้ว <laughs> สำหรับเดือนนี้ อย่างน้อยก็ส่งสัญญาณมาจากกรณีของคุณทักษิณนี่แหละที่มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเนี่ย อาทิตย์เนี้ย ก้าวไกลอีก เดี๋ยวอาทิตย์ถัดไป คุณเศรษฐาอีก
เอ๊ะอันจะพูดเร็วไปไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นสองอย่างเนี่ย
อืม
มันทำให้มั่นใจว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกอะค่ะ
อะไรจะมั่นใจขนาดนั้นนะตอนนี้เริ่มมีเสียงออกมานะว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละจะได้เป็นนายก เพราะว่า คือจริงๆนะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนช่วงจัดรัฐบาลตอนแรกเลยที่คุณเศรษฐามาเป็นเขาบอกว่าจริงๆไม่ได้ชื่อคุณเศรษฐานะที่เป็นนายกอ่ะ เขาให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายก
ค่ะ
แต่มาเปลี่ยนเอาในนาทีสุดท้ายเปลี่ยนเพราะใครเปลี่ยนเพราะคุณหญิงพจมานคุณหญิงพจมานไม่ให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก
แล้วพี่ได้คิดว่าสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันเนี่ยคุณหญิงพจมานจะยอมให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเหรอคะ
อืม เนี่ยก็รอดูเนี่ยไงว่าคุณทักษิณจะตัดสินใจรอดูว่าคุณทักษิณจะตัดสินใจยังไง
ยิ่งไม่มีทางเลย ยิ่งเจอเหตุการณ์2 วันสองอย่างภายใน1อาทิตย์เนี่ย
อืม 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 อืม
ยิ่งไม่มีทางยอมให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเลย
อืม
แล้วก่อนหน้านี้ สถานการณ์ก็ไม่ดีคุณอุ๊งอิ๊งถึงขนาดพูดเองว่าไม่พร้อมเป็นด้วยซ้ำยิ่งเจอสองเด้งนี่ไม่มีทางยอมหรอกค่ะ
อืม อืม อืม
เหนื่อยแน่
อืม
ถึงบอกว่าสองเหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะเชื่อว่าคุณอนุทินจะต้องเป็นนายกค่ะ
อืม อืม เอาแล้ว ถ้าคุณอนุทินเป็นนายกนะคิดดูนะโอ้โห รอดูดีกว่า
ก็น้ำไหลไฟสว่าง
<laughs> ขอกรุงเทพเป็นแบบบุรีรัมย์อะ
<laughs> ไม่ธรรมดานะพี่เด้งบุรีรัมย์เนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาเป็นแบบเศรษฐีบ้านนอกนะคะ
อืม
วงออเคสตราเขาล่าสุดเนี่ยนักดนตรี 200คนนะคะ
อุ้ยเพราะ อุ้ยเลยคือต้องบอกว่างานนี้โห คือสวยมากอะ ทั้งดนตรีทั้ง
เมืองที่โตขึ้นมา
อืม
แล้วสามารถสร้างนักดนตรี
อืม
วงออเคสตราได้200คนเนี่ย
อืม
นี่คือยกระดับแล้วค่ะพี่เด้ง
อืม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 
การที่ให้เด็กเล่นดนตรีแนวนี้ได้
อืม
จะต้องมีครู
อืม
มี taste
อืม
มีเงิน ในการซื้อเครื่องดนตรี
อืม
มีเวลาฝึกมีสปอนเซอร์
อืม
นี่เขาก้าวไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
พี่เด้ง
อืม
ค่ะอือฮึ
นี่คุณพูนสุขบอกว่า อะไรเนี่ยคุณทักษิณเขาขว้างหินถามทาง <laughs> ไม่ได้โยนหินนะขว้างหินถามทาง อ่ะมาเรื่องของพรรคก้าวไกลกันบ้างเพราะว่าหลังจากที่คุณทักษิณ
เดี๋ยวขอนิดนึงพี่เด้งขอเรื่องนี้ให้จบก่อน
ว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้บรรดาพวกข้าราชการเนี่ยเขา ถอยบ้างไหม คือก่อนหน้า
คงไม่หรอกมั้ง
ติดคุกติดตารางก็เยอะนะหลายกระทรวงมาแล้วเนี่ย และพอมาเจอตรงนี้อีกคือก่อนหน้านี้เนี่ยคดีเนี่ยมันยาวมากแล้วทุกคนก็คิดว่าถ้าหากว่า
อืม อืม
ฝั่งที่เราช่วยยังอยู่ในอำนาจยังไงเขาก็เป่าคดีให้เราได้เราคงไม่อะไร
อืม อืมอืม อืม อืม
แต่นี้ที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงอะไรบ้างอะกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์
อืม อืม
แม้ทั้งมหาดไทยอะไอ้ที่ดินอัลไพน์นั่นก็ติดคุกจริงถูกไหมคะ
อืม อืม อืมอืม
แต่มันช้ากว่าจะติดแต่ว่ามางวดนี้เนี่ย
อืม
มันเร็วนะพี่เด้ง
อืมอืม
แค่ไม่ถึงปี
เดี๋ยว
เห็นกันแล้วเนี่ย
รอดูดีกว่าแต่ว่าในช่วงวันเกิดที่ผ่านมาก็คงจะเห็นนะว่าคุณทักษิณเนี่ยโอ้โหถนนทุกสายมุ่งสู่จันทร์ส่องหล้าแล้วงานคุณทักษิณเนี่ยเห็นไหมมี3งานติดๆเลยไหนจะที่ภูแม่นที่คุณอัยวัฒน์จัดให้แล้วก็ที่โรงแรมยูอีกที่หนึ่งซึ่งก็ไม่รู้เห็นว่าเป็นคนละวันกันนะตอนแรกนึกว่าเป็นวันเดียวกันแล้วคุณทักษิณวิ่งรอบปรากฏว่าเป็นคนละวันแล้วก็มางานที่บ้านจันทร์ส่องหล้าคิดดู3งานน่ะ3งานที่จัด
อือฮึ
birthday ให้คุณทักษิณน่ะ
แต่พี่เด้งต้องดูว่า
อืม
มันล้วนแล้วแต่เป็นลูกน้องหรือเปล่าที่ไป
อืม อืม
ถ้าเป็นลูกน้องยังไงก็ต้องไปค่ะ ถ้าใหญ่ <laughs> ถ้าอย่างนั้นจริงอ่ะ
อืม
มันต้องคนที่แบบว่า
อืม
ก็ไม่ใช่ระดับลูกน้องอ่ะ
อืม แหมแต่ว่าก็คือก็ต้องยอมรับนะ
หรือว่าคนที่ไปก็มีความจำเป็น
ว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเวลานี้เนี่ยใครล่ะอืม
อืม
ใช่ปะล่ะ
อ๋อหมายถึงว่าคุณทักษิณมีอำนาจสูงสุดคนก็ต้องไป
อืม
พวกนักธุรกิจไปจิ้มกล้องกันเยอะไหมคะ
อะไร
พวกนักธุรกิจอะค่ะไปกันแบบทั่วฟ้าเมืองไทยไหมคะสภาอุดสภา อะไรต่อมีอะไรอะ
วันนั้นก็เห็นอยู่นี่ว่ามีใครอ่ะ
<laughs>
ก็ระดับนะ
ค่ะ
อ่ะมาก้าวไกลเพราะว่า
ก้าวไกล
เพราะว่าวันพุธนี้แหละ นะวันพุธนี้แล้วนะ ซึ่ง
เมื่อวานนี้ดูเป็นไงคะที่เขาแถลง
ว่าไปก็เป็นปกตินะเหมือนเดิมนะแถลงปิดคดีอ่ะ คือว่าไปมันก็เป็นยุทธการของเขาอยู่แล้วเนาะ ก่อนที่ศาลจะมีคำตัดสินวันพุธนะคะก็ต้องเหมือนเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของพรรคก้าวไกลอ่ะกับการเคลื่อนไหวกับข้อความเดิมๆก็คือศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยเพราะว่ากกต.เนี่ยเขายื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายวันนั้นก็เป็นการพูดเนี่ย คือเคยพูดไอ้ประโยคนี้มาแล้วแล้วก็มาย้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยนำ
9 ข้อ
เอาเนื้อความของการแถลงปิดคดีนี่แหละที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาแถลงซึ่งจะว่าไปแล้วเหมือนก็เป็นการส่งสารน่ะให้กับบรรดาด้อมของเขาให้ได้รับทราบไงเหมือนจะบอกว่าคือเขาโดนกลั่นแกล้ง ถ้าจะพูดกันสรุปกันแบบง่ายๆอ่ะก็คือโดนกลั่นแกล้งแต่จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเองเนี่ยศาลก็คงไม่รับอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมล่ะ มันคงไม่เดินมาจนถึงวันนี้หรอก
ค่ะ ค่ะ พี่เด้งดูใน Facebook ของพรรคก้าวไกลอะนะคะ
อืม
ที่เขาเขียนไว้เมื่อ10ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
อืม
แถลงปิดคดียุบพรรคย้ำ9ข้อต่อสู้
อืม
ยืนหยัดเจตนารมณ์ก้าวไกลสร้างสมดุลระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อืม
แล้วก็ที่พรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์หัวหน้านายพิธาประธานที่ปรึกษา
อืม อืม
ร่วมแถลงข่าวชี้แจงเนื้อหาและสรุปข้อต่อสู้ในเอกสารดำเนิน
อืม อืม
เอกสารคำแถลงปิดคดี
อืม
พิธาแถลงถึงเจตนารมณ์พรรคก้าวไกล
อืม
แล้วก็คุณชัยธวัฒน์เนี่ยพูดถึง9ข้อ
อืม
ต่อสู้ทางกฎหมาย
อืม
ทีนี้ไอ้เจตนารมณ์ที่เขา เอามาสรุปในนี้ประมา
อืม
ณ30บรรทัดเนี่ยพี่เด้ง
อืม
มันอยู่ ในแถลงปิดคดีที่เขาส่งให้ศาลด้วยหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ถ้าไอ้นี่อยู่ในคำแถลงปิดคดีที่เขาส่งให้ศาลน่ะไอ้เนี่ยมันเหมือนรับสารภาพเลยอ่ะ
อืม รับสารภาพ
ลองอ่านดูสิคะ
อืม
มันคือคำสารภาพเลยนะ
ตรงไหนขีดเส้นใต้ดี ฮะ
แทนที่ เขาบอกว่า
ไม่คือแต่ก็คือเขากำลังจะย้ำเจตนาป่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาย้ำหลายรอบเหมือนเจตนารมณ์ของพรรคอะว่าพรรคเนี่ยต้องการรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือเห็นเขาจะย้ำอยู่อย่างเงี้ย
พรรคก้าวไกลเห็นว่าการปกครองประชาธิปไตย
อืม
เป็นการเอาระบบกษัตริย์
อืม
กับประชาธิปไตยมารวมกัน
อืม
นะคะกลายเป็นการเมืองหลัก
อืม
และสิทธิเสรีภาพประชาชนย่อมได้รับความคุ้มครอง
อืม
แล้วก็พระมหากษัตริย์ก็มีรูปแบบเป็นราชอาณาจักร
อืม อืม
ไม่ใช้อำนาจการเมืองการปกครองด้วยพระองค์เองดำรงความเป็นกลางทางการเมืองเป็นที่เคารพรักผู้ใดละเมิดไม่ได้
อืม
นะคะ แต่การประสานสถาบันพระมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสามารถรักษาคุณค่าพื้นฐานไว้เป็นโจทย์ยากของการทำรงไว้ซึ่งระบอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอะ ต้องแก้มาตรา112เพื่อให้กษัตริย์กับประชาชนเนี่ย เป็นไปในทางเดียวกัน เล็งเห็นความจำเป็นที่เสนอให้ปรับปรุงเจตนาฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคที่ยุคสมัยเปลี่ยนแปลง ไปสร้างสมดุล เพราะฉะนั้นก็คือเขาก็อธิบายถึงความจำเป็นของเขาในสายตาของเขาในการที่จะแก้มาตรา112เพราะฉะนั้นก็คือ ที่คิดว่าสารภาพก็คือหนึ่งเขาเจตนาที่จะแก้จริงๆแต่เหตุผลในการที่จะแก้เนี่ยมันเป็นการตีความของเขาเองถึงความจำเป็น ซึ่งมันไม่ได้เป็นฉันทานุมัติ ของประชาชนนะคะพี่เด้ง
นี่ไม่ต้องอะไรหรอกเอาแค่เนี่ยเราดูจากในเพจเนี้ยถามว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาในการก่อตั้งทั้งพรรคอนาคตใหม่ทั้งพรรคก้าวไกลเนี่ย เวลาที่มีวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือว่าวันพระราชสมภพของพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยถามว่าพรรคเนี่ยเคยขึ้นถวายพระพรไหม
จุดยืนเลยล่ะค่ะ
ฮะ
นั่นน่ะจุดยืนเขาเลย
ก็นั่นไง คือคุณก็ไม่เคยขึ้นถวายพระพรเลยแม้แต่ครั้งเดียวต้องบอกเลยนะขีดเส้นใต้เลยว่า ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือถ้าเกิดว่าถ้าแบบขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนี่ก็ก็ไม่ ก็อย่างบางครั้งอาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอาจจะอะไรแต่นี่คือคุณไม่เคยขึ้นเลย เพราะอะไรอ่ะ แล้วคุณบอกว่า
คือถ้ามีความปรารถนาดี เอาแค่ว่าปรารถนาดีไม่ต้องจงรักภักดีนะคะ ถ้ามีความปรารถนาดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะต้องเคียงคู่กับประชาธิปไตยของประเทศไทย การแสดงออกถึงความปรารถนาดีอย่างเดียวโดยการแก้มาตรา112ที่คิดว่าไม่ใช่การแสดงออกที่ เพียงพอนะคะ
นี่
เข้าใจค่ะโอเค
ไม่คือจะบอกว่าคือไม่ต้องอะไรหรอกนะสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะ คือเอาแค่ การทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านน่ะที่พึงจะต้องกระทำอ่ะถามว่าวันนี้ คุณทำไหมอ่ะ อย่างกรณีปัญหาเนี่ยตอนนี้ที่ชาวบ้านกำลังเผชิญอยู่ก็คือปัญหาเรื่องปากท้องจริงๆมันต้องมีบทบาทและหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยต้องพึงกระทำใช่ไหมอาจจะมีการเปิดสภา มีการอภิปรายโดยที่ไม่ลงมติเพื่อทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านหรือว่าประเด็นปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่จะเป็นมือเป็นไม้แทนประชาชนเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนคุณไม่เคยทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านเลยในการตรวจสอบรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณกลับเนี่ยทำหน้าที่นะ กองทัพไล่นั่นนะคือกองทัพนะแล้วก็เอาเป็นเอาตายแล้วก็รวมไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างครั้งก่อนเนี่ยคุณจะจำกันได้ที่เขามีการทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาให้คุณธนาธรเนี่ยมาเป็นกรรมาธิการงบประมาณ จำได้ไหมคุณธนาธรเองก็ไล่บี้เนี่ยกับงบของสถาบันมาครั้งนี้เกิดเหตุการณ์อีกแล้ว จำได้ไหมเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยเรามาคุยกันน่ะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน ที่จะเป็นครั้งแรกในแผ่นดินของรัชกาลที่10ที่สมเด็จพระราชินีเนี่ยจะทรงนำทหารรักษาพระองค์13กองพันเนี่ยร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามราชวัลลภเนี่ยนะเนื่องในปีมหามงคลพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบปรากฏเจอปัญหาอีกแล้ว ใน อนุกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยเรื่องนี้ ไม่รู้หรอกนะแต่ทางคุณจิรัฏฐ์ค่ะสสก้าวไกลเนี่ยออกมาเล่าเองผ่านสื่อ ว่า เขาไล่บี้ต้องการตัดงบประมาณส่วนนี้ออก ปรากฏว่าไม่รู้ว่าไล่บี้กันที่ท่าไหนอะจนกระทั่งมันเกิดบทสนทนาเนี่ยลามไปถึงเรื่องของการปฏิวัติแล้วก็มีการตอบโต้กันไปมาจนกระทั่งในที่สุด ทางประธานอนุกรรมาธิการค่ะทางด้านความมั่นคงเนี่ยของพรรคเพื่อไทยสั่งแขวนงบประมาณนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
พี่เด้งถ้าใครไปอ่านประวัติศาสตร์นะ ในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต้องเสด็จประทับอยู่ต่างประเทศ ตอนที่ยังไม่ได้กลับเสด็จนิวัตประเทศไทยนะคะ ก็ตัดงบค่ะ ตัดงบอย่างเดียว การที่จะถวายพระเกียรติในการที่อยู่ต่างประเทศ จะให้เสด็จกลับประเทศไทย แต่ถามว่ารถยนต์พระที่นั่งจัดงบให้ไหม แค่หนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ ที่จะส่งไปให้ท่าน ได้ทรงอ่านที่ต่างประเทศเนี่ย ยังไม่จัดการตรงนี้เลยค่ะ วิธีการจัดการอย่างหนึ่ง ในการที่จะไม่ถวายพระเกียรติ ก็คือเรื่องงบประมาณค่ะ พี่เด้ง
ก็เนี่ยแหละก็เลยเป็นที่มาเนี่ยตอนนี้โดนแขวนงบกันไป ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยจะยังไงเดี๋ยวรอดูนะท่าทีของ พรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นประธานอนุกรรมาธิการด้านความมั่นคงอยู่ คือเรื่องนี้คือไปมาคือพรรคก้าวไกลเนี่ยกำลังมีการโจมตีไปที่เจ้ากรมยุทธการทหารบกกับคำพูดหนึ่งในที่ประชุมของคณะอนุกรรมาธิการแต่เราก็ฟังความแค่เพียงข้างเดียว